พวกคุณว่าผมรวยปะอันนี้ผมแจกให้กับใครก็ไม่รู้นะครับผมในเซิร์ฟของ Public นะ โอ้โห แจกสมุดหนึ่งเล่มทุกคน Berserker Dagger แล้วก็ Knight Dagger แล้วก็มี Ability Reroll ครับ ดูนี่ ดูแชท ใครก็ไม่รู้ น่าจะ noob จริงๆแหละนี่ โอมาห้าสิบห้านะครับผม แล้วก็จะมีในแจกในส่วนของเอ่ออันไหนดี Enchant Stone โอเค เราต้องแจก Enchant Stone ด้วย อ่า อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ ก้อน เอาไปเลยเพื่อน คือผมทำกิจกรรมใน Discord แล้วมันไม่มีใครเล่นกับผมเลยเว้ย คือผมอยากจะแจกของใน Dis นะ แต่กิจกรรมทายคำถามมันไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ เราก็เลยมาแจกให้กับใครที่ไม่รู้แทน งอน งอนน้องๆในดิสและ เพราะว่าน้องๆในดิสไม่เล่นด้วยเลยครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอุราเมะอยู่ไหนวะทุกคน อุราเมะ Ice Fragment โอเค Ice Fragment ยี่สิบห้า อัน มับมับมับแล้วก็จะเป็นเอ่อ Cursed Energy สองร้อยห้าสิบ อัน Make อุราเมะ Base Farm อืมเจ็ดร้อยห้าสิบ อันสำหรับตั๋ว เรียบร้อยทุกคน อืม แจกเยอะปะมันใครก็ไม่รู้ด้วย ไม่ใช่คนไทยด้วย <laughs> กูแคปเลย แล้วก็ trade trading เฮ้ย เบื่ออย่างเลย ขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะ เบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่น เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Verse Piece ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งดาบที่เราไม่ได้ทำในอัปเดตนี้นะ นั่นก็คือในส่วนของ Cha Hae in นะครับผมก่อนที่คลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำในส่วนของดาบ Cha Hae in กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำดาบทุกคน คือเมื่อกี้ที่ผมสำรวจอยู่ใช่ไหมผมไปเจอในส่วนของ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับรัตทุยมันต้องใช้โดริโทสหนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็ชีสสิบอันนะ ซึ่งตอนนี้ชีสของผมมีอยู่สามอันนะ แล้วก็โดริโทสผมมีอยู่สามอัน ซึ่งมันคือ เอ็น พี ซี อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรามาสนใจมันทีหลังละกันนะ เออ แล้วก็โดริโทสกับชีสนะครับผมหาได้จากการตีแลนเซอร์เลยนะ ตีแลนเซอร์แล้วเปิดกล่องมันก็จะมีโอกาสออกนั่นเอง ส่วนวิธีการในการทำเจ้า Cha Hae in ครับ เราต้องไปที่เกาะใหม่ครับ Dungeon ครับ อืม มาเลย แล้วเราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยที่เราพูดไปในส่วนของคลิปสรุปอัปเดตนะครับผม เราต้องใช้ในส่วนของ Sword of Light นะครับผม หนึ่ง อัน แล้วก็ในส่วนของ Light Ox นะครับผม ห้า อัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Iron หนึ่งร้อย อัน Wood หนึ่งร้อย อัน ซึ่งตอนนี้ผมมีในส่วนของ Light of Sword อยู่ประมาณ เก้า อันนะทุกคน ซึ่ง <laughs> เจ้า Light of Sword เนี่ยสามารถหาได้จากเจ้าตัวนี้เลยครับ Fallen Angel คือ Fallen Angel เนี่ยมันจะกดทุกๆ ห้า นาทีนะครับผม แต่มีโอกาสเกิดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนนี้ Fallen Angel มันน่าจะบั๊กหรือว่าแอดมินเขาปรับยังไงก็ไม่รู้นะครับผม Fallen Angel เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ ห้า นาทีเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มี Cha Hae in นะครับผมให้รีบทำณตอนนี้นะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ อ่า แล้วก็โอกาสที่จะ drop ในส่วนของเจ้า Light of Sword เนี่ยทุกคนจะมีโอกาสอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำยากอยู่นะครับผม ห้า นาทีจะมีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องไปลุ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Light of Sword แต่ตอนนี้มันบั๊กก็รีบๆทำก่อนโดนแก้บั๊กนะครับผม แล้วก็ต่อมาชิ้นส่วนของ Light of Light of หรือว่า Light อะไรสักอย่างนี่แหละ เราต้องใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ อันนี้มีน้องคนหนึ่ง trade มาให้ผมนะครับผม มีน้องคนหนึ่ง trade มาให้ผม ซึ่งเราขาดอยู่ สอง ชิ้นนะ แล้วเราจะสามารถหาเจ้า orb ตัวนี้ได้ยังไง orb ตัวนี้ครับเราสามารถได้จากการขุดแร่เลยนะ ก็จะมีโอกาสออก ซึ่งเราต้องมีในส่วนของ Pickaxe ก่อนครับ Pickaxe เราต้องมาคุยกับเจ้าตัวนี้ อ่า มันจะให้เรามาทำ quest Kill Skeleton นะครับผมทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว ซึ่งค่อนข้างที่จะง่ายนะ แล้วก็แป๊บเดียวด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต kill ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวก่อน อ่ะ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วครับ เราก็จะสามารถที่จะขุดแร่ได้เลยนะ แร่มันจะมีอยู่หลายระดับ แล้วก็เราจะมีโอกาสที่จะได้ในส่วนของ Template Orb ในการทำมิโมรุด้วยนะครับผมในการขุดนะ อ่า ก็ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอแร่ที่มันเป็นสีน้ำตาลน่ะ น่าจะใช่นะครับผมขุดไปเรื่อยๆเลยนะ หรือเราจะย้ายเซิร์ฟ รีเซิร์ฟ วี พี ของเราใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ในส่วน orb ตรงนี้นะครับผม แต่วิธีที่ผมจะทำครับทุกคนนั่นก็คือเอาเจ้าคัมภีร์หรือว่าเอาของในตัวผมเนี่ยไปแลกเป็น Light Orb มานะครับผมว่าขี้เกียจหาเองไอ้น้องใครที่อยากจะแลกของก็สามารถเข้ามาแลกใน Discord ของผมได้นะทุกคน อืมขออนุญาตหาแลกแป๊บหนึ่ง
The next day.
อุ้ยนี่ไงทุกคนแร่ที่เราพูดถึงน่าจะเป็นแร่อันนี้นะครับผมที่เป็นในส่วนของ orb นะ ฮึบ ฮึบอ่าได้ enchant stone มาเย่ <laughs> แล้วแร่ที่เป็น orb ไอ้นั่นมันคืออันไหนอ่ะ คือสีทองเหรอเอ๊ะแต่สีแต่สีทองมันก็เป็นโกอะ แล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าแร่ที่เป็น light orb อ่ะมันสีอะไรนะครับผมโอ้โหเรามีโอกาสที่จะได้ในส่วนของ enchant stone ด้วยเหรอโอ้แล้วคูณสองของผมไม่มีผลด้วย คูณสอง material ไม่สามารถที่จะใช้ได้ในนี้ครับ ผมมีคูณสอง material ที่ ตีบอสแล้วมันจะ drop คูณสองกันทุกคน อ้าวเหงาเลยทีนี้ ราคาทั้งพันสองแต่ใช้งานไม่ได้ อุ้ยทุกคนแร่สีดำโอ้ยแร่สีดำคือแร่อะไรอ่ะ ขออนุญาตแคปไว้ก่อน เฮ้ยอาจจะเป็นของดีก็ได้นะมับมับอุ้ย Limit Break Stone ครับแร่สีดำคือแร่ Limit Break Stone เทคนิคในการขุดแร่ทุกคนผมอยากจะแนะนำรีหาเซิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอสิ่งที่เราต้องการโอ้นี่ไงเทคนิคการรีเซิร์ฟไปเรื่อยๆครับในที่สุดผมก็เจอแล้วนี่ Light Orb นะครับผมมันจะเป็นสีอย่างนี้นะสีเหลืองที่ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าอันนี้น่าจะเป็นสีส้มเลยนะครับผมสำหรับโกอ่าเป็นสีเหลืองก็ขุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยครับ Light Orb ได้มาหนึ่งอันนะอนาคตทุกคนอาจจะมีในส่วนของการอัปเกรด pickaxe นะครับผมเมื่ออัปเกรดแล้วเราอาจจะขุดได้คูณสองคูณสามหรือว่าทำให้ขุดได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะผมว่าน่าจะมีระบบอย่างนี้เข้ามาเพราะว่าการตกปลามันยังมีการอัพในส่วนของเบ็ด แล้วก็อัพในส่วนของเหยื่อด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่านี่ก็คือวิธีในการหา Light Orb เดี๋ยวผมขอหาไปเรื่อยก่อนเพราะว่าใน Discord ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดึกแล้วไม่มีใครเอาของมาแลกกันเลยนะครับ
The next day.
อ่าเจอแล้วอันที่สองโอ้โหก็รีอยู่หลายเซิร์ฟพอสมควรนะประมาณ เจ็ดถึงแปด เซิร์ฟนี่แหละทุกคนถึงจะเจอสักก้อนนะครับผมค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่นะหรือการที่จะขุดไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานานกว่าก็ได้นะตอนนี้ผมน่าจะมีของครบแล้วนะครับผมดาบแห่งแสง Light Orb หนึ่งร้อย iron แล้วก็หนึ่งร้อย wood ครับขออนุญาต มับเข้าให้ Cha Hae in อ๋อโอเคมันเข้ามาในตัวเราเลยลืมทุกครั้งนี่ทุกคน Cha Hae in อุ้ยเฮ้ยมีแสง เฮ้ยเทวดามีแสงครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะหล่อเท่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไปตีบวกสักครู่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปตีบวกเรื่อยๆก่อนเนาะ ให้มันบวกห้า โอ้แล้วดาบของ Cha Hae in อยู่แค่ระดับของสีแดงเท่านั้นครับทุกคน โอ้สีแดงเองเหรอน่าจะ ไม่ดีสุดนะผมว่าโลวานมันน่าจะดีสุดในส่วนของอัปเดตนี้นะครับผมเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอะแต่ผมชอบโลวานมากๆเลยเพราะว่ามันตีแล้ว damage สิบห้าล้านนะครับ <laughs> แต่ถ้า skill มัน damage สิบห้าล้านนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เจ้า Cha Hae In กันดีกว่าครับ let's go ระหว่างที่ผมทำคลิปนี้อยู่นะครับทุกคนมันก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมอย่างแรกนะ game pass คูณสอง drop เนี่ยสามารถใช้ได้ในกาชาแล้ว แล้วก็อย่างต่อมาครับ Multiply Gem มีผลต่อกาชาแล้วนะครับผมก็ถ้าเรามีในส่วนของ title คูณสิบคูณแปดคูณเจ็ดเนี่ยมันก็จะมีผลในส่วนของกาชาด้วยทำให้การสุ่มกาชาเนี่ยได้เพชรง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาจะเพิ่มระบบเลเวลของการขุดแร่ครับยิ่งขุดแร่เนี่ยจะได้เลเวลที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะ drop แร่ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วจะเป็นในส่วนของนิสัยใหม่ครับ Mining Master คูณสองแร่นะครับผมก็สมมุติเราขุดแล้วเราจะได้แร่แค่อันเดียวใช่ไหมแต่มันก็จะกลายเป็นคูณสองนะครับผมเมื่อเราใส่ title นี้นะแล้วก็อีเวนต์คูณสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีโค้ดใหม่ด้วยนะครับผม balance นะทุกคนใช้ได้เฉพาะเลเวลที่ หมื่น ซึ่งจะได้ Remix Base Stone แบบ Enchant ด้วยนะครับผมสามารถปลดล็อกระดับ เอส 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 ได้นะตอนนี้ผมก็ปลดล็อกถึงระดับ เอส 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 ได้แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เจ้าชาฮีวานกันไม่ใช่ชาฮีวานชาแฮอิน เรียกชื่อไม่เคยถูกเลยอ่ะเริ่มจากการโจมตีแบบปกติครับโอ้ยฮิตแรกทุกคนห้าล้านอ๋อเราไม่ได้เปิดฮาคีครับเอามาอีกครั้งหนึ่งครับฮิตแรกอืมเจ็ดล้านห้าแสนนะครับผมเจ็ดล้านห้าแสนไหนดูซิมันมีกันทั้งหมดกี่ฮิตอ๋อสามารถตีได้เรื่อยๆเลยนะครับผมไม่มีการขัดแอนิเมชันนะอืมในส่วนของ skill ตัวแรกครับตัว Z โอ้โหทุกคนสิบสองล้าน damage อืมก็น้อยกว่าเจ้าโลวานอยู่ประมาณสามล้านกว่า damage นะครับผมถ้าตีติดโซ่นะอีกหนึ่งรอบครับโอ้ยทุกคน <laughs> เอ้ยมันคล้ายกับอีกหนึ่ง skill นะเอ้ยไม่ใช่อีกหนึ่ง skill มันดูคล้ายกับอีกหนึ่งดาบนะครับผมเดี๋ยวขอดู skill ไปเรื่อยๆก่อน skill ต่อมาตัว X ครับอืมผมว่าชัวร์สิบสามล้าน damage นะครับผมอ่าแล้วก็ skill ตัว C โอ้ยโอ้โหผมว่าเป๊ะทุกคนผมว่าเป๊ะเราไม่สนเรื่อง damage แล้วผมสนเรื่อง skill แทน skill มันคล้ายๆกับเจ้าดาบซันเงสึไม่ใช่ซันเงสึสิเซนอิสึมากๆเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น skill ของเซนอิสึนะทุกคน skill ตัว Z ครับพุ่งเข้าไปเหมือนกันเป๊ะ skill ต่อมาตัว X ครับแทงเหมือนกันเป๊ะทุกคน <laughs> skill ตัว C อ่าอันนี้จะเป็นการปล่อยพลังหน่อยแล้วก็ skill ตัว V ครับโอ้ยนี่มันเซนอิสึ วี สอง หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะผมว่าแต่เรื่อง damage เจ้า Cha Hae In damage ดีกว่านะครับผมอ่า แต่ skill มันดูมีความคล้ายคลึงกันนิดนึง แล้วก็เอ่อ Cha Hae In เนี่ยมันจะทำ damage ได้รวดเร็วมากยิ่งกว่าเซนิสึนะครับผมเซนิสึกว่าจะทำ damage เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาพักหนึ่งเลยนะ อืมเฮ้ยแต่ผมชอบ skill ตัว C นะ skill ตัว C มันดูวงกว้างดีนะครับผมแล้วก็ตัว V อืมก็สวยงามใช้ได้เลยสำหรับ Cha Hae In ของเรานะ เดี๋ยวลองเอ่อไป solo boss ดูไหมว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน Cha Hae In กับบอสง่ายๆอย่าง toji ครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย ตีสองฮิตตายเลยเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ งั้นขอเปลี่ยนเป็น Son of Lowan ครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูดิว่าโลวานจะตีนานไหม โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ Son of Lowan ก็ตีประมาณเกือบหนึ่งนาทีแต่เลือดก็เกือบตายเลยนะครับผมเลือดเหลืออยู่ สองหมื่น เองเท่านั้นนะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Cha Hae In นะครับผมก่อนที่จะจากกันไปทุกคนแจกของอีกเช่นเดิม ตอนนี้ผมมีในส่วนของ Sword of Light อยู่ทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับผมเราก็แจก Sword of Light ทั้งหมด แปด ชิ้น ขอเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ ไลค์ก็พอนะ ส่วน Light Orb ผมขี้เกียจไปหาแต่มันก็มีในส่วนของการคูณสองมาอยู่แล้ว ถ้าน้องๆทุกคนไปหาก็น่าจะหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับผมก็ให้ไปหากันเอาเองนะ ขอ สองร้อย สองร้อยไลค์หรือว่า สองร้อยห้าสิบไลค์วะ ขอเป็น สองร้อยห้าสิบไลค์แล้วกัน ลืมนะครับผมว่าขอไปเท่าไหร่ คลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย